จุเลือดเขาหากันแล้วก็พักใส่ที่พี่น้องอ้าว
มาแล้วพี่น้องพวก ป้าโถอาหารการกิน
มาเด้อมาเด้อ
มาแล้วคาเคนะ
แม่ประคุณเอ้ยสบายดีพี่น้อง
ไอ้ลุยไปล้างมือกินข้าวไหมลูก
กินข้าวน้ำกันเด้อตอนเที่ยง
มาแม่เลยกินข้าว
เจ้าบ่อยากบ่
อ้าโถอาหาร
ผู้เราเห็นคักและจับนะ
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องสบายด
เจ้ากิน
ี
พี่น้อง
หยัง
กินข้าวเที่ยงน้ำ
มา
ก็
กันเด้
เจ้ากินข้าวมา
บ่มีบ่เฮ้ย
อ
แต่ไส
ประคุณแม่
คันอยากแล้วไปล้างมือมา
แล้ว
มามา
กินน้ำ
เราเข้ามา
มา
ใหญ่นะ
ได้ก็ลวดลายเลยนะ
พักเออหิว
กินแล้วนะ
เฮ็ดก็เฮ็ดแหละ
แล้วมึงมาให้แน่ที่เขาหน่อยนะมาให้แน่
ไม่สอได้ เอาไว้ที่เขาหน่อยนะ
อันที่เขาไม่ใหญ่นะ
นี่
มา
อืม
มาอีกตัวหนึงน่ะเออดี
เขาไม่ยัง
อาหารพี่น้องเอ้ยเต็มผ้าจันผ่าน รีวิวให้เบิ่งใหม่อีกรอบ
และ
โอ้
แคบแคบมื้อนี้หันอาหารพักพักพัก
แซ่บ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 ลายอะไรแนว
สบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำใจพามเด้อมื้อนี้
เฮ้ยกิน
พากินยัง
มาแต่เวียงนะ
ข้าวเที่ยงเด้อ
พักกระโดดน้ำได้นี่
อันนี้นะ
โอ้ยขอยตามบักถั่วคือคักฮะ
เออ เดี๋ยวเออพักกระโดดน้ำ
เด้ลูกสาวหล่า
สั่นอิ่มอิ่ม
อืม
นี่ไร
ลูกสาวหล่าย่องเราไปเห็ดไปเดินมือนี่นะ
เห็ดได้ก็
ดอกประแดก
ตามบักทั่ว
เอาเออ
ย่องว่าแซ่บโลบ่ใส่เอาปลาแดกว่าซั่น
อืม
จนถาม
มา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 เลยแม่แล้ว
ว่ามาก็มาได้เห็ดก็เห็ด
แซ่บ
น้องอี
แล้วแหละ
กินดิลูก
อืม
พากันบ่อยากบ่
กินกันนางพี่น้องพี่ลูก
ไอ้ลุยก็ว่าบ่อยาก
อุ้ยบ่อยากดิ
โอ้
หวานคือดีแท้
เนาะ
ป่า
เขาชวนกันไหวแล้วเขาจะกินน้ำลังเขาว่า
จุก็มีต้มก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมมา
เส้นเอ็นบ่แข้งเส้นแข้งเอ็นบ่
มาทำน้ำมันเนาะปลา
อืมครับผม
หืม
ครับครับ
เอากินเลยขอเนาะ
หอมคือแบบพระราม
เออกินไปได้ข้าวเลยเด้อ
เอิ้นหยังให้แล่นหนีเอิ้นใช้บ่
อืมมันใส่ให้เลยนี่
ก็มากินเด้อก็มากินได้กินแล้วเอา
กินทะเลเขาบ่
มามามา
อีนางไปกวดใจ
กินแล้วก็ไปนะ
ขึ้นมาหากินขึ้นมาหากิน
อืม
มื้อแลงมันสิบ่ได้นอนอีก
ใครอยากอีลอยนะ
เฮีย
เออ
อืม
นั่งทางนี้ก็นั่งโลดนี่
เอามาหางในติดเขาหัน
อืมเอาไปมันจะเขาง่ายอ่ะนะ
นั่งทางนี้ก็นั่งโลด
มันสิกินให้มันบ่กินข้าวเย็นให้มันเบิด
ไปเออเออเออเมียนั่นแหละเออเมียจับเมีย
อืมเราเสือจำปลา
โอ้ยสอบใหม่น้องเขาเนี่ย
เมื่อเมียดึง
ไม่ใช่จ้ะพ่อใหญ่อันแอลฮักอยู่ใช่ไหม
โอ้ย หอยเขาเฮ้ย
อยากขึ้นไปเทิงเฮือน
เข่ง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 ขึ้นเทิงผม
มันเป็นยังไง
ขึ้นไปยังอ่ะ
ฮะ
เออ
ขึ้นไปหนุ่มเสือ
อืม
ว้า
มันเฮียบ่พอนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงมากันเด้
เออกินข้าวเที่ยง
อ
อาหารมื้อนี้เต็มผ้าเลยพี่
ต้ม
ปลา
น้อง
ปลา
ตัวเนาะ
ต้มปลา
น้ำไปใช้แบบนี้
มันหนังเหลืองเบิด
แซ่บแซ่บ
ต้มปลา
ปลาตัว
เหลือกูวับใจเขาในในนะ
จะมาอร่อยไปเฮ้ยเลี้ยวเบิ่ง
เฮ้
แซ่บแซ่บอร่อยเลยล่ะ
สั่งมาอร่อยเด้อเฮ้ยเพราะว่า
ไปใส่
เลี้ยวเบิ่ง
ถ้าได้กินสั่งมาอร่อยเด้อเฮ้ย
และเลี้ยวเบิ่ง
แน่ ไออีสิกินข้าวนะฮะไอ้ลุยเรียกจับบ่กินบ่ลูก
ตา
เฮ็ดเขา
บ่กินแล้วก็นั่งเล่นอยู่ลูก
กินมัน
บ่มีจิบเขาแต่ทุ่งยาง
แต่ผ้ามันกว่า
ติ๊บเขาบอกเอามือบ่วาน
มันอย่าพ้นนะ
เออ
บุ่มเบิด
อย่าดอกว่ะ
ที่กี้กินน้ำเลย
อืมเอามา
ขามาเขาวางไปเขาเขาทางเมีย
จักใครลืมหัวติ๊บ
พ่อใหญ่แอวฮักพี่น้องก็ดู
อันนี้จะขี่นางเฮิงบ่ได้เลย
โอ้ยนางเขาเขาได้ขนาง
คอยนั่ง
อ่าสบายดีพี่น้อง
คอยนั่ง ซ้ำกินข้าว
คอยอืมคอยตีนคอยอันนั้นเด้อ
เจ็บแอวแล้ว กินคือกันได้อยากคือกันเจ็บแอวก็ได้
ตามกินข้าวแล้วเนาะ
ปากปากของโบเจ็บ
เฮากับบ่ลุก
เออ
กันเจ็บปากยังหวะเนาะ
เฮาก็ อืม
ปากของโบเจ็บเจ็บอยู่แอวกิโลด
โอ้ผักกระแยงคักเนาะมีทั้งผักขยามานำ
อย่าเฮ็ดบะลึบบึบบาบอย่าเฮ็ดบะลึบบึบบาบคอยแต่เฮาบะลึบบึบบาบแล้วย่านมันอยากเจ็บ
อ่าโถ่
ปลาตัวบ่วงกะ
แซ่บแซ่
เป็น
ขนาด
บพี่น้อง
ตาแซ่บ
เนาะ
แซ่บ
เออแซ่บแล้ว
อยากปลาก่อนเด้อพี่น้อง
ฝีมือใหม่
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
อืมใกล้ๆแล้วจะกินถึง
เขากินแม่นั่งซุย
เบิ่งเรากินหมูกินเกลือไก่แล้วหวานเนี่ย
มาด้วยแม่
หืม
น้ำหมูจะพอกูชูด
อืม
อืมตัวก็แบบมั้ง
เงี้ยมา
มันเป็นอย่างนั้น
จ่อมือได้
เนี่ยหมักคือบ่เฮ็ดจ้ะ
เจ้าว่าจ่อมือได้
มัก
เอา
จ่อ
หยัง
มากไม่พ้นเหรอ
นี่ว่า
เคยเห็น
อุ้ยเนี่ยหมัก
อืมขาสนามแบบเพิ่นอืม
อืม
เวลาเคยเห็นมันกินน้ำผึ้ง
บาดจะนั่งเจออยู่ปะเนี่ย
ผมข้ามผม
ห่วย
มันบ่เฮ็ด
อืมเจ้ามาปรับบ่ได้อีกแล้ว
อืม
โอ้บ่ถึงเว้ยยังบ่ถึงอยู่
งับเข่างับเข่าอืม
แอวเข่งโพด
เขาอืม
งับเข่า
เป็นไดสีมือตกปลาบาดเนี่ย มาถึงแซ่
แล้วจบนะ
อืม
ไม่ลอง
อ้าว
เฮ็ดคนละอย่าง
เอาเป็นยังว่าตัวเองกินจาง
อืม
เพราะว่าเอาละกันเนี่ย
ครับ
เอาละ
เปลี่ยนไปก่อน
โอ้เจ๋วธรรมดาแท้
ใจที่หนังทางร้านพี่ใจ
เข้ามาเข้ามา
กินเข้าไปตั้งอีพี่ใจ
อืมต้อนเอาก่อนมากินน่ะเอาอีนั่งไปกวด
มาเหอะแบบนี้เลย
หน้ากับผัวทั้งตัวเองแต่ว่า
ลูกๆมาสิ
มาหามไปอยู่ตั้งพอไปอืม
ใครพอไป
ว้าลูกสาวกูเห็นไหม
ใส่อีชุยน่ะมากินแม่
เอ้ยเห็นไหม
โอ้ย
มากินในลูกละหากินยา
คนเก่งค่ะ
เออเออเออ
คนเก่ง
โอ้ยลูกว่า
หัวเลย
แต่เห็ด
เบิ่งเบิ่ง
หมอแอ่เผื่อมันจะขายก็กินยังไงกินโลก
ลูกอ่ะนั่งอยู่นอกหัว
หัว
มา
เอาป้าเอาป้าให้เนี่ย
มึงไปไหนมา เอ้ยลูกสาวกูเนี่ยนะ
ใช่
เต่าลูก
เต็มผ้าเลยพี่น้องอุ้ยกินข้าวซ้ำมาขี้
มานั่งอยู่โต๊ะคุณลูกพวกนั่งขางนั่นโต๊ะน่ะ
หลายคนก็เสียมเลย
เพราะเขาอ่ะ
พักก็หลายพัก จะลืมผัดพักใส่เออหลายโพด
ตำน้ำตกไหมบ่อยากกินเขาวอันนั้นแหละ
เติมจบก่อนรู้ฮะ
อืมบุกิน
อืม
บุกินมันจับปรับเลยเหรอ
อืม
รักยังโอ้ย
อะนั่นแหละเข้ามา
แหมลูกลงมา
พักกระโดดเลยคือพักมันเกลี้ยง
คืออื่นลงแล้วกินโลด
เฮ้
มาแล้วบ่แม่นว่าได้มันจังภูมิต้านทานเฮากินยงกินยากับบ่กระเพาะกับบ่อันนั้น
โอ้น่ะพังดอกเตอร์ว่าโลด
อืม
พังดอกเตอร์ใหญ่ว่าโลด
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์บูพา
อืม
เรียกยังให้มันมา
อืมแก่ไว้ยังวะ
กินแล้วว่าคนไปทำ
ว่าอย่างนี้
ปลาเลยเนาะ
เออจะว่าว่าจะซื้อใบให้มาเลยคน
แซ่บ
โอ้ยทง
นะ
เอาจำปลากระช่างมือนะกระถือบาท
ภายนอกอันนี้ไอ้ลาเล่นทงหาทง
โอ้ยเราลงจำหัน
อืมปลากระช่าง
ถือจำหัน
เดี๋ยวฮันเราก็อ่านกินจำปลายแล้วจะซื้อมา
ทำไปจ้างก็ห่อปิ้งป้าว่ะ
อันนั้นมืออยากนะ
แม่น
กินน้ำบักอีนะก็ได้
อ๋อคุณป้าเราอ่ะ
อืม
คิดว่า
มือสบะเป็น
มันดีนะราชดาเห็นผักเห็นหมีล่าออกมา
มือสบะน่ะเป็นปี
เออ
อืม
มีเลยว่ามาปีนะ
ก็ปีพักให้ดอก
อืม
เขากำลังเป็นปีเหมือนนะ
ปีก็กล้วยได้บ่าวะ
ปีกลัวๆจ้ะมันก็ป่นให้ดิ
มันแซ่บจะว่ากินข้าวด่วนเขาไม่ได้กินข้าว
อ๋อหลายคน
ง่ายโล
โอ้ยลายภายในบ้านนี่ขึ้นว่ะ
บ่บ่บ่โด
อืม
นี่บ่
บ่โดแม่โทรศัพท์เขาจะไว้ใช่
ต้มไก่ย่างคือกันบ่
นี่ผมจะกินเลย
แม่โทรศัพท์
บ่
ต้มไก่บ่แซ่บต่อปลาบ่
เขาไว้ใช่ แม่ทิพย์โทรศัพท์เขาอยู่ไหนอยู่อู่โอ้ยฮะกะกินสองโมง
หาหาพอ
อืม
ปลาอันนี้มันมัน
มื้อก่อนน่ะกินจนสิบ่าย
มันจังแซ่บนะมันคือปีแล้วนี่โอ้ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
บ่ของกินบ่ถือปากเพราะนั้น
เนาะ
ชุบเพิ่น
ร้านนี้เพิ่นบ่มักไก่
จับมันไปหัวเห็นโล
มันกินข้าวบ้านต้องบ่แซ่บไม่เป็นไรข้าวนึ่งนึง
อืม
เขาเป็นกินน้ำเป็นจังซั่นแหละ
อืม
อืม
มึงแซ่บบ่มันน่ะ
เราคำ
แซ่บแล้วมันนี่
แบบ
คำคำหมอตุ้ยบ่เจ็บได้กินแต่ว่านนี่กันเนี่ย
เจ็บขาบ่
อืม
ไปกินน้ำว่านมันแซ่บที่
อืมหาผู้ตึกกับมีผู้หยังก็บ่มีแล้วค่ะ
เนี่ยขึ้นมาที่นี่นี่นั่นนั่นนั่นลงน้องน่ะบ่สาธิขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อ
ลูกชายลงนองไปแข่งกิริในน้ำค่ะพระเจ้านะ
เพิ่นสิหามกันขึ้นมาได้บ่
เพื่อจะเอาขึ้นมาได้ในน้ำ
พอดีตายเลยอยู่น้ำมาแหล้ว
หยิบลงไปเลยเลย
ตั้งคนย่างบ่
อืม
อืม
ได้เลยจะเหยียบได้
น่ะ
ในขี้ดินยังว่า
ตามอันนี้เอาออก อืมเขาเอาออกตามตังตามตังตามเตียง
ลุกไปเด้อคันได้กินทำในเมกหน่อย
ไปเวียนหาพ่อแหละไปเวียนแหะอาหายแล้วเนาะห้องบ่ม่วนเลย
อืม
เฮ็ดได้ก็บ่ม่วนนะแน่เบิ่งหน้าเพิ่นว่าผู้นี้คันมันคันมันอยู่ซื่อๆคันมันบ่เป็นหยังน่ะ
โอ้ยก็แม่นแหละ ผู้ใหญ่ก็ยังบ่ม่วน
ๆโอ้ยมันอย่าง
มันก็ย่างอ้อม
เออว่ามันยังเหม็นอยู่
หัวยามยามมาแหล้ว
อืม
เออมาซื้ออันนั้นอยู่
บ้านน่ะแม่งหล่อนะ
ได้
อืม
พอมือมันกับมืออ่าแล้วมันบอกว่าสบายเลย
ข้าวก็กินน้อยเดียวนมก็กินแล้วก็หากก็เบิด
โคกะสิเจ็บบ่จักจังหะ
ครับงั้นจะไปหาแพทย์เบิ่ง
กินไว้เดี๋ยวกินแต่กระดอกแล้ว
อืม
ถ้ากินการกินในดอกไว้แล้วเหรอ
หาแพทย์เบิ่ง
อืม
กินกับข้าวนำแหน่เด้อลูกย่างเวียนท่าพ่อกินข้าวเลยนะ
อืม
อ้ออ้อ
โอ้ มันคนติดพอ
ขึ้นเนี่ยยังดึงมากอดข้างล่างแค่เนี่ยบนนอนครับ
แล้วพ่อมันยังไข่นำลูกก็ไข่พ่อก็ไข่บ่เศร้าจะเกลีย
คิดกันใช่ป่ะมันไข่อันนี้เนี่ยนะไว้
ใจไข่ติดไข่แล้วก็
มาสร้างน้ำเศร้าได้ป่ะ
อืมห้ามเลย
น้ำเศร้าน้ำสวงแล้วอ่ะ
เป็นไปเป็นเนาะ
เนี่ย
พักกันแย่งเป็นพักแย่งกันเลยเรื่องกันเนาะ
หัวก็ได้เรื่องกันแล้ว
นี่แล้วมันแสบรีบไปเจ้าใส่ยังหยาล่ะ
จุดลงแล้วอ่ะ
เอาน้ำหมดกัน
คิ้วคนละ
เชอะเชอะไก่
ไปไปกิน
ฟังนะ
หายังเรื่องเนาะ
เอาวินกันมาก่อนมาก่อน
พอกินข้าวก็ลูก
น้ำตัวแก้วยำหมดแล้วแก้ว
มากันแย่งเลย
เจ้าใครปิ่งปลานี่ก็โอ้ยนั่งมาบอกกินเบิด
เอาแล้ววิ่งใส่เข่าแล้ววิ่งเอาเข่าหยาดป่า
มันจังแซ่บมันก็นวดคือมันเห็นเลยนะ
เขาเลือกพี่
เออ
พี่นังมันเป็นเบิดแม่เรื่องอยู่บนต้น
สองคนเฮานี่กินข้าวนำกัน
อืมบริชนน้ำเฮาเลยมันติดพอมัน
เก่าอยู่เนี่ยมึงกับ
พออุ้มเลาะสวรรค์มันแม่ไปเดสิเปลี่ยนนะไว้น้
หายจนกั้น
ซีมามาเหือนแน่จามแบบ
จามหน่อยดิ
พอ
จานแบบปอก
ใหญ่ก็เอา
อืมใจลูกละ
อ่า
บ่เลี้ยวเบิ่งเขาจ้ะ
จึงก็บ่อยากอยู่
อืมบ่เลี้ยว
ลอยแข้งลอยขาจ้ะ
อืมบ่เลี้ยวเบิ่งเขาจ้ะแต่เก่านี่
เหนื่อย
หมูวับหมูวับแล้ว
เขาอยู่ดีไม่แห้งบ่อยากเขาก็กินลิ้นเอา
เอาเลยเหรอเว้ยเอาขักมา
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สิลาไว้เพียงสำนี้เด้อทุกคนสบายดีทุกคน
ไปจีมันแล้วกินสิช่วย.